พอพูดถึงวรรณคดีไทยหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่านะ แต่เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยังสะท้อนสังคมเราได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ นี่คือเรื่องราวของความรัก การหักหลัง และการต่อสู้เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง นี่คือเรื่องราวของแก้วหน้าม้า วีรสตรีที่จะทำให้เราเห็นว่า คุณค่าที่แท้จริงของคนเราเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่หน้าตา แต่มันวัดกันที่หัวใจและการกระทำต่างหากครับ
เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากคำพูดประโยคนี้เลยครับ ถ้าทรงยอมรับหม่อมฉันเป็นสามี หม่อมฉันจะคืนว่าวให้ ลองนึกภาพตามนะครับ นี่คือคำต่อรองที่โอ้โหกล้าหาญมาก แล้วก็ฉีกทุกกฎของนางในวรรณคดีที่เราเคยได้ยินมาเลย นี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่รอคอยโชคชะตาครับ แต่เป็นคนที่ลุกขึ้นมาสร้างโชคชะตาด้วยตัวเอง และคำพูดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ทั้งหมด
ครับ องค์แรกของเรื่องราวนี้มีชื่อว่า ว่าวแหลกรัก ซึ่งก็ตรงตัวเลยครับ มันคือการพบกันแห่งโชคชะตาระหว่างเจ้าชายสูงศักดิ์ผู้รักสนุก กับหญิงสาวชาวบ้านที่ ต้องบอกว่าใจเด็ดมาก แล้วก็เกิดเป็นข้อตกลงเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล
จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความแตกต่างแบบสุดขั้วของตัวละครเอกสองคนนี้เลยครับ ฝั่งหนึ่งคือเจ้าชายพินทองโอ้โหหล่อเหลาสูงศักดิ์เพียบพร้อมทุกอย่าง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือนางแก้ว เป็นแค่หญิงสาวชาวบ้านธรรมดาที่มีใบหน้าเหมือนม้า คือแค่เห็นภาพเปรียบเทียบนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าทั้งสถานะทางสังคม ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันเหมือนเป็นกำแพงที่สูงมาก สูงซะจนไม่น่าจะมีทางข้ามไปได้เลย
เรื่องมันก็คือว่าว่าวของเจ้าชายเนี่ยดันลอยไปตกที่บ้านของนางแก้วพอดี นางแก้วก็เลยยื่นข้อเสนอสุดท้าทายนี้ไป ทีนี้เจ้าชายพินทองเนี่ยนะ คือเห็นหน้านางแก้วแล้วก็โอ้โห รับไม่ได้เลย แต่ว่าวก็อยากได้คืนนะนะ เลยจำใจให้คำสัญญาไปแบบส่งๆว่า อีกสามวันเราจะรับเจ้าเข้าไปในวัง ซึ่งแน่นอนครับ มันเป็นแค่คำสัญญาที่ว่างเปล่า เป็นคำพูดที่ไม่มีวันคิดจะทำจริง และนี่ก็คือการหักหลังครั้งแรกที่นางแก้วต้องเจอ
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ พอครบสามวัน เจ้าชายก็เงียบกริบ นางแก้วก็เลยให้ตากับยายไปทวงสัญญาที่วัง ซึ่งการกระทำนี้เองครับ กลายเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ไปจุดไฟความโกรธของท้าวมุงคล พระบิดาของเจ้าชายพินทอง จนนำไปสู่ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ภารกิจที่เป็นบททดสอบที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตของนางแก้วและครอบครัวเลยทีเดียว
พอตากับยายเข้าไปในวังเพื่อทวงสัญญาท้าวมงคลนี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ มองว่านี่คือการลบหลู่พระเกียรติอย่างรุนแรง พระองค์ถึงกับตวาดลั่นออกมาเลยว่า มันสมควรถูกตัดหัวให้สาแก่ใจเรา คือไม่ได้แค่โกรธธรรมดานะครับ แต่มันคือพระพิโรธที่พร้อมจะลงโทษสถานหนักสถานเดียวเลย และภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร โอ้โห ฟังแล้วจะอึ้งครับ คือการไปเอาเขาพระสุเมรุมาถวาย ซึ่งเขาพระสุเมรุเนี่ยมันไม่ใช่ภูเขาที่มีอยู่จริงบนโลกนะครับ แต่มันเป็นภูเขาทองคำในตำนาน ตามความเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เป็นที่อยู่ของเทพเจ้า พูดง่ายๆก็คือ การสั่งให้ไปทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็เพื่อจะหาเรื่องกำจัดนางแก้วให้พ้นทางไปซะ ก็แค่นั้นเองครับ แล้วเดิมพันครั้งนี้นะครับ สูงมาก ไม่ใช่แค่ชีวิตของนางแก้วคนเดียว แต่คือชีวิตของทั้งครอบครัวเลย ถ้าทำไม่สำเร็จภายใน สาม เดือน ทุกคนต้องถูกประหารชีวิตทั้งหมด นี่คือการแข่งกับเวลาในภารกิจที่เอาจริง ๆ ก็คือ ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่ามันจะเป็นไปได้
แต่นางแก้วยอมแพ้ไหมครับ ไม่เลย เธอออกเดินทางเข้าป่าไปคนเดียวเลยครับ แล้วด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนี่แหละ ที่ทำให้เธอไปเจอกับพระฤาษีตนหนึ่ง ซึ่งพอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดความเมตตา ก็เลยมอบเรือเหาะกับของวิเศษต่างๆ ให้ จุดนี้น่าสนใจมากนะครับ คือนางแก้วไม่ได้นั่งรอให้ใครมาช่วย แต่เธอเลือกที่จะออกไปหาหนทางด้วยตัวเอง และสุดท้าย เธอก็ทำภารกิจที่ไม่มีใครคิดว่าทำได้ ได้สำเร็จจริง ๆ
เอาละทีนี้มาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เธอกลับมา นางแก้วกลับมาในฐานะผู้ชนะนะครับ เธอทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แต่สิ่งที่รอเธออยู่ที่วังเนี่ย มันคือการต้อนรับที่เย็นชาแล้วก็น่าอัดสูมาก ประตูวังเนี่ยเปิดต้อนรับก็จริง แต่หัวใจของคนในวังนี่สิครับ ปิดสนิทเลย
ถึงจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำเร็จ แต่มันก็เป็นแค่ชัยชนะที่ว่างเปล่าครับ ถามบางคนต้องรักษาสัญญา แต่ก็แค่ในนามเท่านั้น มีรับสั่งให้คนไปรับนางแก้วเข้าวังตอนกลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงความอับอาย แล้วก็ให้เข้ามาอยู่ในฐานะข้ารับใช้ชั้นต่ำๆเท่านั้นเอง คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเธอเนี่ย มันไม่มีความหมายอะไรเลย เมื่อเทียบกับอคติเรื่องหน้าตากับชนชั้น
ส่วนปฏิกิริยาของเจ้าชายพินทองนะครับ โห ยิ่งกว่าคำว่าแย่อีก พระองค์รู้สึกอับอายขายหน้ามาก ถึงกับรำพึงออกมาเลยว่า ชีวิตนี่เหมือนจบสิ้นแล้ว ที่ต้องมาพัวพันกับผู้หญิงอัปลักษณ์แบบนี้ คือคำพูดของพระองค์มันแสดงถึงการปฏิเสธแบบสิ้นเชิงเลย โดยที่ไม่เห็นถึงความพยายาม หรือความเสียสละที่นางแก้วทำเพื่อพระองค์เลยแม้แต่นิดเดียว
นี่อาจจะเป็นจุดที่เรียกว่าต่ำที่สุดในชีวิตของนางแก้วเลยก็ได้นะครับ คือทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำเร็จแล้วนะ ได้เข้ามาอยู่ในวังตามสัญญาแล้ว แต่กลับถูกกีดกัน ถูกโดดเดี่ยว ผู้ชายที่เธอเดิมพันทุกอย่างเพื่อเขา ไม่เพียงแต่รังเกียจ แต่ยังสั่งห้ามไม่ให้เธอเข้าใกล้ตำหนักของตัวเองแม้แต่ก้าวเดียว
มันเจ็บปวดมากนะครับ ทีนี้พอเจอปัญหาแบบนี้ ทางออกของเจ้าชายคืออะไรคำตอบก็คือหนีสิครับ พระองค์ตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดภรรยาที่ไม่ต้องการก็คือการหาภรรยาคนใหม่มาแทนนั่นเองครับ
แผนของพระองค์ก็คือไปทูลขอเสด็จพ่อ ให้จัดพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงทัศมาลีแห่งกรุงโรม ซึ่งฉากหน้าเนี่ยมันก็คือภารกิจทางการทูตเพื่อสร้างสัมพันธไมตรี แต่เบื้องหลังสำหรับเจ้าชายแล้ว แน่นอนครับ มันคือเส้นทางหลบหนีจากนางแก้วดีๆ นี่เอง
พอเราเอามาเทียบกันแบบนี้ โอ้โห มันเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับสำหรับนางแก้วเนี่ย มันคือการต่อรองที่ถูกบังคับ เต็มไปด้วยความรังเกียจและความอับอาย แต่พอเป็นเจ้าหญิงทัศมาลี กลายเป็นภารกิจทางการทูตที่สง่างาม ที่เจ้าชายกระตือรือร้อนอยากจะไปทำเพื่อที่จะได้หนีไปให้พ้นๆตารางนี้มันสะท้อนความอยุติธรรมที่นางแก้วต้องเจอได้แบบ หมดจดจริง ๆ
แต่คิดว่านางแก้วจะยอมแพ้เหรอครับ ไม่มีทาง เรื่องมันกำลังจะพลิกกลับแบบสุดๆเลยครับ พอเธอรู้แผนการของเจ้าชาย แทนที่จะนั่งเศร้าเสียใจ เธอกลับวางแผนโต้กลับที่เหนือชั้นกว่ามาก เธอกำลังจะลงเล่นในเกมนี้อีกครั้ง แต่คราวนี้จะเป็นไปตามกฎของเธอเอง
ในขณะที่เจ้าชายแล้วก็คนทั้งวังกำลังวุ่นวายกับการเตรียมตัวเดินทางเพื่อหลบหนีเนี่ยนะครับ นางแก้วก็กำลังเตรียมการกลับมาของเธออย่างเงียบๆ นี่คือแผนซ้อนแผนที่ไม่มีใครในวังคาดคิดเลยแม้แต่คนเดียว
และเธอก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับ นางแก้วใช้เรือเหาะวิเศษที่ได้มา บินล่วงหน้าไปรอที่กรุงโรมเลยครับ และที่นั่นเอง ฉากที่ทุกคนรอคอยก็เกิดขึ้น เธอได้ถอดรูปเผยโฉมหน้าที่แท้จริงที่งดงาม งดงามเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ออกมา
การเปลี่ยนแปลงนี่มันน่าทึ่งมากนะครับ จากนางแก้วหน้าม้า คนที่ถูกทุกคนรังเกียจ กลายมาเป็นนางมณี หญิงสาวผู้เลอโฉมราวกับอัญมณีล้ำค่า คือมันเหมือนคนละคนกันเลย จากดินสู่ดาวเลยก็ว่าได้ครับ
และนี่แหละครับคือกลยุทธ์ของเธอ เรียบง่ายแต่ฉลาดมาก เธอไม่ได้เข้าไปทวงสิทธิ์อะไรทั้งนั้น แต่สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเลย ใช้ชื่อว่ามณี แล้วก็ไปรอเจ้าชายอยู่ที่ท่าเรือ ในฐานะหญิงสาวสวยแปลกหน้าที่ดูลึกลับ แผนของเธอก็คือ จะทำให้พระองค์ตกหลุมรักในตัวตนของเธอจริง ๆ โดยไม่ได้สนเรื่องยศศักดิ์หรือรูปลักษณ์แม้ว่าเจ้าชายจะไม่รู้เลยก็ตามว่ากำลังตกหลุมรักใครอยู่
แล้วแผนนี้ก็ได้ผลเกินคาดครับ วินาทีที่เจ้าชายพินทองเห็นนางมณีนะ โอ้โห เหมือนโดนมนต์สะกดเลยครับ ลืมเรื่องที่จะมาแต่งงานกับเจ้าหญิงทัศมาลีไปจนหมดสิ้น คือผู้ชายคนเดียวกับที่เคยรังเกียจนางแก้วหน้าม้า ตอนนี้กลับพร้อมทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้หญิงงามแปลกหน้าคนนี้มาครอบครองให้ได้ โดยที่ไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่ากำลังตกหลุมรักผู้หญิงคนเดิมที่ตัวเองเคยผลักไสไล่ส่ง
สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของแก้วหน้าม้าเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่แค่นิทานพื้นบ้านธรรมดานะครับ แต่มันคือคำถามที่ท้าทายความคิดของเรามาทุกยุคทุกสมัย ว่าเรามองเห็นคุณค่าของคนคนหนึ่งจากที่ไหน จากเปลือกนอกที่ตาเห็น หรือว่าจากความดีและความสามารถที่ซ่อนอยู่ข้างใน ชะตากรรมของความรักครั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าชายพินทองจะมองข้ามเปลือกนอก แล้วเห็นถึงหัวใจที่แท้จริงได้หรือเปล่า นั่นแหละครับคำถามสำคัญ